เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับวันนี้ก็โอเคครับเรื่องที่เราไม่ได้ดูกันมานานนะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะเต้นเพลงอะไรเดียว อยู่พระสามล่างอ่ะตอนนี้ในตอตออะไรดังอ่ะอยากรู้อ่ะ ในตอตออะไรดังอ่ะทุกคน ยุพราชสาม ร่าง เฮ้ยมันโดนปิดกันมันเนี่ยมันไหลรถอ่ะไม่ได้ใส่ไปแล้ว อุ๊ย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 จะโดนบล็อก จะปิวจะปิว เดี๋ยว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 ไปไลฟ์ที่โรลิกี้แล้วกัน จะปิว จะปิวแล้วอ่ะ เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับวันนี้ก็โอเคครับเรื่องที่เราไม่ได้ดูกันมานานนะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะเต้นเพลงอะไรเดียว อยู่พระสามล่างอ่ะตอนนี้ในตอตออะไรดังอ่ะอยากรู้อ่ะ ในตอตออะไรดังอ่ะทุกคน ยุพราชสาม ร่าง เฮ้ยมันโดนป ปิดกันมันเนี่ยมันไลฟ์รถเนี่ยไม่ได้ใส่ไปแล้ว อุ้ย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 จะโดนบล็อก จะปิวจะปิว เดี๋ยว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 ไปไลฟ์ที่โรลิกี้แล้วกัน จะปิว จะปิวแล้วอ่ะ